สวัสดีครับ วันนี้นะครับบริษัท Control C จำกัดจะมาแนะนำนะครับ เรื่องของการใช้งานโปรแกรม jpos ในส่วนของการขายสินค้าโปรโมชั่นแบบ สาม ชิ้นร้อยนะครับ ซึ่งการกำหนดสินค้าแบบนี้เนี่ย เรากำหนดได้ทั้งสินค้าตัวเดียวก็ได้ หรือสินค้าเป็นกลุ่มก็ได้ เช่น อาหารหรือว่าสินค้า สาม ชนิดนะครับ สาม สินค้าเลยรวมกัน เป็นกลุ่มเป็นเซตเหมือนตะกร้ากระเช้านะครับ กระเช้าของขวัญพวกนี้เราเอามาจัดเป็นกลุ่มแล้วขายทั้งกลุ่มนะครับ เวลาตัดสต็อกจะตัดทั้งกลุ่ม เรามาดูนะครับ อันดับแรกให้ไปที่เมนูส่งเสริมการขายแล้วไปที่ราคาเหมานะครับ สามชิ้นร้อยตรงนี้ ทีนี้เรามาตั้งซึ่งตั้งได้หลากหลายนะครับ อาจจะเป็น ห้า ชิ้น สองร้อย ก็ได้ เจ็ด ชิ้น พันหนึ่ง อย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่เราจะตั้งนะครับอ่ะอันดับแรกนะครับ มาที่หน้าจอนี้จะเป็นโล่งๆ ในตอนแรกจะเป็นโล่งๆ เพราะว่ายังไม่มีสินค้านะครับ ทีนี้สิ่งแรกที่เราต้องทำคือจัดการกลุ่มสินค้าก่อน ให้กดที่เมนูนี้ แล้วเพิ่มรายการนะครับ ผมก็ตั้งชื่อกลุ่มไปเช่น กลุ่ม สาม ชิ้น หนึ่งร้อย บาท สมมตินะครับ ผมตั้งชื่อแบบนี้ จริงๆตั้งยังไงก็ได้ กำหนดไปว่า สาม ชิ้น ราคา หนึ่งร้อย บาท แล้วกดบันทึกนะครับ โปรแกรมก็จะขึ้นบันทึกข้อมูลนะครับ ทีนี้เรามาเริ่มตั้งสินค้าแต่ละตัว กดเพิ่มรายการนะครับ ตามผมมานะครับ กดเพิ่มรายการ เราก็เลือกกลุ่มก่อนนะครับ ผมก็เลือกกลุ่ม สาม ชิ้น หนึ่งร้อย เมื่อกี้นั่นแหละ แล้วจากนั้นเลือกสินค้าว่าเป็นสินค้าตัวใด ผมก็เลือกประเภทก่อน สมมุติว่าโอเค ผมมีซอฟต์แวร์ก็แล้วกันนะครับ เอาเป็น jpos นะฮะ บันทึกเข้าไปปึ๊บ เข้ามาแล้วหนึ่งชิ้นอยู่ในกลุ่มนี้ ผมเพิ่มมาอีก เลือกกลุ่มเหมือนเดิมนะครับ เลือกกลุ่มปุ๊บ แล้วก็เลือกสินค้านะครับว่าเป็นตัวไหน เช่นผมเลือกอ่าเป็นตัวนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็บันทึกปุ๊บ เข้ามาละสอง Product ละ เราเพิ่มมาอีก Product หนึ่งก็ได้ หรือแค่นี้ก็ได้แล้วแต่นะครับ พอใจแค่นี้แล้วก็ได้ เอาเป็นว่าผมจะเพิ่มอีกสินค้าหนึ่งก็แล้วกัน ให้เห็นภาพนะครับ ให้เห็นภาพอีกสินค้าหนึ่งผมเอาตัวนี้ โอเคอ่ะมีสามรหัส หนึ่งศูนย์ศูนย์หก หนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ด แล้วก็ไอ้รหัสยากๆ ผม copy ตัวนี้ไว้ เพราะว่าผมจำไม่ได้นะครับ แต่ไอ้สองตัวนี้ผมจำได้อยู่ หนึ่งศูนย์ศูนย์หก หนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ด แล้วก็รหัสนี้นะครับ เรามาดูกันว่าพอจะขายมันจะเป็นยังไงนะครับ ผมจะเปิดอีกหน้าหนึ่งเพื่อไม่ให้สับสนนะฮะ อันนี้คือหน้าขายปกตินะครับ เดี๋ยวผมขยับนิดนึง โอเค เราก็ขายรหัสสินค้า เดี๋ยวพับเก็บ มี หนึ่งศูนย์ศูนย์หก นะครับ หนึ่งศูนย์ ศูนย์เจ็ด แล้วก็ไอรหัสยากๆเมื่อกี้ผมก๊อปวาง พอครบจำนวนนะครับ มันก็จะกลายเป็น หนึ่งร้อย บาท พอดีมันอยู่ข้างล่างนะครับ มันอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวผมซูมเข้าให้ มันจะเป็นแบบนี้ พอดีมันไปอยู่ข้างล่าง หน้าจอที่ผมบันทึกนะฮะ มันจะรวมกันนะครับ ครบ สาม ชิ้น เดี๋ยวผมซูมออกนะ อ่า ครบ สาม ชิ้นเนี่ย มันก็จะกลายเป็น หนึ่งร้อย บาท ให้เองโดยอัตโนมัติ เพราะเป็นการขายแบบกลุ่มโปรโมชั่นนะครับ โอเคเนาะ อันนี้คือหลักการเบื้องต้นนะครับ เราสามารถกำหนดอย่างเงี้ยได้เลย แล้วก็จบการขายตามปกตินะครับ ก็จ่ายพอดีก็ขายไปตามปกตินะครับ จบการขาย อันนี้คือเรื่องของการขายโปรโมชั่นกลุ่ม สาม ชิ้นร้อย ซึ่งไอ้คำว่า สาม ชิ้นเนี่ยอาจจะหมายถึง สาม product นี้ตัวละ หนึ่ง ชิ้นก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมลบออกนะ หรือทำยังไงก็ได้ให้มันครบ สาม ชิ้นนะ เช่น หนึ่งศูนย์ศูนย์หก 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 เนี่ยครบ สาม ชิ้นละ นี่ก็ได้นะครับ มันก็คือ สาม ชิ้นที่อยู่ในกลุ่มนี้ ครบ สาม ชิ้นเมื่อไหร่ราคาก็จะเป็น หนึ่งร้อย นะครับ อ่า หรืออย่างนี้ก็ได้นะ หนึ่งศูนย์ศูนย์หก ตัวนี้ หนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ด หนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ด อย่างนี้ก็ได้ ก็คือครบ สาม ชิ้นอยู่ดี โอเคนะครับ อันนี้คือหลักการนะครับ ครบ สาม ชิ้นนะ มันก็จะคำนวณโปรโมชั่นให้เรา ก็ขายไปตามปกตินะครับ อันนี้คือเรื่องของการขายสินค้าแบบโปรโมชั่นพิเศษ สาม ชิ้นร้อยนะครับ นะฮะ โอเค เดี๋ยวลองตัวนึงสิ หนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ด ทีนี้ก็พอมันเกิน สาม ชิ้นมันจะไม่คำนวณ โปรแกรมจะงงแล้วนะครับ ดังนั้นวิธีนะ ถ้าคุณมีโปรโมชั่นแบบนี้ให้คุณแยกบิลไปเลยนะครับ ไม่งั้นเห็นไหมราคาเกิน ตัวนี้ร้อยแต่ตัวนี้ไปเลย สี่พันห้าร้อย เห็นไหม มันจะ มันจะงงนะครับ โปรแกรมมันจะงงละนะฮะ มันจะกลายเป็นว่า เอ๊ะ ตัวนี้ สี่พันห้าร้อย ตัวนี้ ราคาหนึ่ง ตัวนี้ราคาหนึ่งอะไรงี้ มันจะเกิดความสับสน เพราะมันไม่รู้ว่าจะเอาตัวไหนไปจัดกลุ่มกับตัวไหนดีนะครับ เพราะบางตัวราคาสูงราคาต่ำไม่เท่ากันไง ดังนั้นถ้ามีโปรโมชั่นแบบนี้ ควรแยกบิลนะครับ ควรแยกให้อยู่คนละบิลนะครับ เช่นคุณจัด สาม ชิ้นร้อย แต่คุณจับ product ตัวหนึ่งมา สาม อัน product หนึ่งคุณไปเอามา ห้า อัน หก อันอย่างเงี้ย เวลาที่มันจัดกลุ่มให้เนี่ยมันจะงงเลยว่าต้องแยกตัวไหนออกต้องเอาตัวไหนแทนกันครับ เพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกเนาะ แยกบิลนะครับ ถ้ามีโปรโมชั่นที่หลายโปรอยู่ในบิลเดียวกัน คืออยู่ได้ถ้าคนละกลุ่ม แต่ถ้ากลุ่มเดียวกัน แล้วดันมาอยู่บิลเดียวกัน โปรแกรมจะงงนะครับ โอเคนะฮะ อันนี้คือเรื่องของการใช้งาน แล้วก็เทคนิคการแก้ไขปัญหาที่เราจะเจอเวลาใช้งานจริงนะครับ โอเค อ่ะ ผมซูมกลับคืน ครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมวิดีโอนำเสนอต่างๆของทางเรานะครับ เดี๋ยวเราจะมีการทำเทคนิคต่างๆ ในการใช้งานเนี่ยออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ